ปีปีโป้ปาปาปีปีโป้ปีโป้เดินไปข้างหน้าปีโป้เดินไปข้างหน้ามองซ้ายมองขวา มองซ้ายมองขวาอย่างนี้เอาไหมโอ้ยตายแล้วสมชายสมชายไปเชียร์หน่อยเว้ยเฮ้ย
ชมรมเพื่อน้องอิ่มอุ่นต้านภัยยาเสพติดจัดกิจกรรมต้านภัยยาเสพติดพร้อมทั้งมอบอุปกรณ์การเรียนและทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนเรียนดีแต่ยากจนณโรงเรียนบ้านนาเกลือตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราด วันนี้ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นาวาตรีสมชายบ่ายกระโทกประธานชมรมเพื่อน้องอิ่มอุ่นต้านภัยยาเสพติดพร้อมด้วยผู้ร่วมคณะเดินทางจากกรุงเทพมหานคร เพื่อมามอบทุนการศึกษาอุปกรณ์การเรียนเครื่องคอมพิวเตอร์เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าและของเด็กเล่น ให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านนาเกลือ และนักเรียนโรงเรียนวัดแหลมกลัดจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคน โดยทางชมรมได้รับการประสานจากจ่าเอกเทิดศักดิ์เส้งตระกูล เจ้าหน้าที่ทหารชุดปฏิบัติการที่สองสองเกาะเกตซึ่งเป็นสมาชิกของชมรมให้มาช่วยเหลือน้องๆในพื้นที่ เนื่องจากทั้งสองโรงเรียนเป็นโรงเรียนขนาดเล็กฐานะทางบ้านของนักเรียนค่อนข้างยากจน นาวาตรีสมชายบ่ายกระโทกประธานชมรมเพื่อน้องอิ่มอุ่นต้านภัยยาเสพติดกล่าวว่า วัตถุประสงค์ในการเดินทางมาทำกิจกรรมในครั้งนี้เกิดจากผู้มีจิตศรัทธามารวมตัวกันเพื่อช่วยเหลือน้องๆนักเรียน ในระดับประถมศึกษา ที่ยังขาดแคลนอุปกรณ์การเรียนการศึกษาโดยใช้ชื่อว่าชมรมเพื่อน้องอิ่มอุ่นต้านภัยยาเสพติดครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบเอ็ด โดยได้รับความร่วมมือด้วยดีจากทั้งภาครัฐและภาคเอกชนให้การสนับสนุนงบประมาณและอุปกรณ์การเรียนทั้งนี้ชมรมมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือให้น้องๆได้มีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนจนจบการศึกษาสูงๆ ในครั้งนี้ครับ
นะครับสำหรับชมรมเรานะครับก็เกิดจากการรวมตัวของผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับ รวมตัวกันแล้วก็มีชมรมต่างๆอย่าง สหกรณ์หรือ หน่วยงานภาครัฐนะครับให้การสนับสนุนซึ่งโครงการเราได้ก็ทำมาครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สิบหนึ่งนะครับแล้วก็ได้รับความร่วมมือจาก ผู้นำส่วนท้องถิ่นต่างๆอย่างที่เห็นในวันนี้นะครับ
ครับ จากที่ได้มาสัมผัสเด็กๆในวันนี้เรามีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกภาคภูมิใจและรู้สึกดีใจนะครับที่ว่าเห็นเด็กๆมีความสุขนะครับแล้วก็คิดว่าเด็กๆคงได้รับความรู้นะครับจากวิทยากรและก็ได้รับความสนุกสนานที่ บรรดาวิทยากร ได้ นำมาถ่ายทอดในวันนี้นะครับ
ด้านนายประมวลมุสิกรัตน์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลชำรากกล่าวว่า ในนามคณะครูผู้ปกครองและนักเรียนทั้งสองโรงเรียน รู้สึกซาบซึ้งในความเมตตาของผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านได้เสียสละทรัพย์และเวลา เดินทางมามอบทุนการศึกษา พร้อมทั้งอุปกรณ์การเรียน ให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ซึ่งเป็นลูกหลานของเราชาวตำบลชำรากและตำบลแหลมกัด นับเป็นการเติมเต็มชีวิตในวัยเรียนของเด็กๆ ให้มีความสมบูรณ์มากขึ้น พร้อมที่จะเจริญเติบโต เป็นคนดีของสังคม มีคุณธรรม มีจริยธรรม ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เพื่อเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม และประเทศชาติต่อไปครับ
ครับสำหรับสำหรับวันนี้นะครับในนามของผู้นำ ผู้ปกครอง ตำบลชำรากเราขอขอบคุณชมรมเพื่อน้องอิ่มอุ่น นะฮะต้านยาเสพติด ต้านภัยยาเสพติด ที่ได้มาบริจาคที่ได้มานำทุนการศึกษานำอุปกรณ์การเรียนของคอมพิวเตอร์นะมามอบให้โรงเรียนบ้านนาเกลือและโรงเรียนลำกัดในวันนี้นะซึ่งเป็น สิ่งที่ สร้างความประทับใจให้กับผู้ปกครอง น้องๆนักเรียน และคณะครูพร้อมทั้งผู้นำในชุมชนเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทางชมรมได้มามอบให้ โรงเรียนในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งในฐานะเป็น ตัวแทนของชุมชน ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
อ๋อ โอเคครับ